ครับต่อไปนะครับอาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิควิธีการ ใช้ท่าบริหาร นะในการเพื่อลดแรงกดดันของหมอนรองกระดูกทับเส้น อย่างที่อาจารย์บอกว่ากระดูกทับเส้นนั้นมีหลายระดับนะครับ อาจจะมีการกดเพียงเล็กน้อย มีการยื่นออกมาบางส่วน กดไม่มาก หรือบางคนอาจจะกดมากนะครับ ในกรณีที่กดไม่มากนักเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถใช้ท่าบริหาร ก็สามารถดันให้หมอนรองกระดูกนั้นวิ่งไปอยู่กลับไปอยู่ตำแหน่งได้ นะครับ เพราะกลไกของการกดของหมอนรองกระดูกมักจะยื่นไปทางด้านหลัง นั้นท่าที่เราจะให้นะฮะเราจะใช้ท่านอนคว่ำ ฮะก่อนอื่นก็ต้องดูว่าคนไข้นอนคว่ำในท่านอนเนี่ยปวดไหม มีการปวดหลังร้าวลงขาไหมในท่านี้ นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเราตรวจเจอว่าเขาทับเส้นอยู่แล้วเนี่ย ท่านี้เป็นเป็นท่าที่สบายสำหรับเขา เขาไม่ปวด นะครับ เราก็เริ่มท่าบริหารเบื้องต้นอ่าลองเอาแขน อ่าเอาแขนชันชันแขนขึ้นมายก อ่าแค่นี้นะครับ แค่นี้พอ เอาศอกตั้งขึ้นนะครับ ศอกตั้งขึ้น อยู่ในท่านี้ นะศีรษะตรง ถ้าท่านี้นะท่านี้ปวดไหม เขาจะรู้สึกว่าอาจจะมีการปวดเล็กน้อย นะแล้วปวดร้าวลงไปเล็กน้อย นะครับ ก็ให้ยืดแขนออกไปให้ต่ำลง จุดที่พอดีที่เราจะใช้วิธีการแอนหลัง ก็คือจุดที่เขาไม่ปวด รู้สึกตึงเล็กน้อยอาจจะไม่ปวด ตรงนี้ให้ค้างไว้ นะนั่งค้างไว้นับ ประมาณสักหนึ่งนาที นะครับ ให้ให้อยู่ในท่านี้ค้างไว้ นะจำไว้ว่าท่าที่ทำเนี่ยจะต้องไม่ปวดร้าวลง นะครับ ให้เหมือนกึ่งกึ่งว่าถ้าสูงกว่านี้เขาจะปวด ถ้าปวดปั๊บให้กลับต่ำมาลงมา สมมติท่านี้เขาไม่ปวด นะครับ แล้วประมาณยกค้างไว้สักหนึ่งนาทีแล้วปล่อยลง อ่าเราลากไปเหมือนเดิม ขณะที่แอนหลังเกิดอะไรขึ้น ขณะที่แอนหลังเนี่ยกลไกของกระดูกสันหลังจะแอนไปข้างหลังจะมีแรงดันทำให้หมอนรองกระดูกที่เคลื่อนไปข้างหลังนั้นวิ่งไปข้างหน้า นะครับคนเหมือนกับเป็นการผลักกระดูก หมอนรองกระดูกเข้าที่ นะครับ ให้ทำท่าเดิมอลองทำท่าเดิมครับในระดับเดิม ถ้าเขาไม่ปวด นะถ้าเขาไม่ปวดแล้วในท่าเดิม ก็สามารถยกศอกขึ้นให้สูงได้อ่า อ่าแค่นี้ปวดไหม นะบางคนจะ progression ขึ้นหรือดีขึ้น แสดงว่ามันเข้าที่เวลาเขายกสูงก็จะไม่ปวด นะแต่ถ้าสูงกว่านี้อาจจะปวดก็ให้อยู่ตรงระดับที่ ไม่ปวดกับปวดนะครับ ก็คือต้องอยู่ในระดับที่ไม่ปวดเป็นหลัก นะครับ ให้อยู่ค้างไว้ในท่านี้ นะแต่ถ้าเขายกสูงกว่านี้แล้วปวดก็ให้เล่นอยู่ในท่านี้ นอนนอนราบกลับเหมือนเดิม แล้วให้ยกอยู่ในระดับนี้ก่อน สักหลาย ๆ ครั้งจนกว่ามันจะเข้าไปทั้งถูกดันเข้าไปข้างล่าง นะครับ อันนี้ก็สังเกตท่าพวกนี้ก็ต้องดูว่าเราอาจจะทำหลายวันก็ได้ บางคนอาจจะต้องทำท่าแต่ละท่าวันสองวันแล้วถึงจะดีขึ้นนะครับ ถ้าดีขึ้นก็ progression ในการยืดแขนให้สูง ยกศอกดันขึ้นมา เห็นไหมครับ ท่านี้สูงขึ้นนะฮะ ถ้าสูงขึ้นอันนี้สูงเกือบหมดเลย ถ้าสูงขึ้นระดับนี้มีปวดเล็กน้อยหรือไม่ปวดถือว่าดี แสดงว่ามันมีการพัฒนาหมอนรองกระดูกเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยบริหารเรียกว่าผลักหมอนรองกระดูกเข้าไปข้างหน้าให้เข้าที่นะฮะ และที่สำคัญอนอราบสมมุติว่านะครับ เราใช้ท่าเมื่อกี้แล้วนะเป็นก้าแอนหลังเพื่อดันหมอนรองกระดูกนะเข้าที่ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องสอนท่าบริหารเขาก็คือต้องฝึกกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรง เพราะด้านข้างเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อหลังอยู่ กล้ามเนื้อหลังจะเป็นตัวช่วยยึดโครงกระดูก ยึดให้แข็งแรงแล้วก็ช่วยลดแรงกดดันของหมอนรองกระดูกได้นะครับ วิธีการก็ใช้เอาแขนข้างลำตัวครับนะครับยกศียกศีรษะขึ้นมาเกร็งแค่นี้พอครับ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อยลงคลาย เวลาขณะที่ยกแอนหลังขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อหลังจะแข็งเกร็งขึ้นนะกล้ามเนื้อหลังจะแข็งแรงขึ้นนะครับ ให้ยกขึ้นทำใหม่ เซตหนึ่งสักสิบครั้งนะครับ แรกๆสักสิบครั้งถ้าดีขึ้นมีแรงขึ้นก็เพิ่มได้ อันนี้เป็นการส่งฝึกให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะแล้วกล้ามเนื้อก็จะเป็นตัวส่วนช่วยให้ป้องกันไม่ให้เกิดการเคลื่อนได้อีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องใช้วิธีการหลายๆอย่างร่วมกัน งั้นท่าที่ให้ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คงไม่ได้แก้ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องมีการตรวจกล้ามเนื้อ มีการนวด มีการปรับนะฮะ การท่านั่งท่าเดินแม้แต่มีการให้ใส่เสื้อเกราะนะฮะ ปกป้องกระดูกไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการนะครับ โอเค ก็เจอกันต่อไปในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ